โอ้ได้แค่สิบเก้านาทีกินแล้วอะเอาหมอนรองคอ สิงสิงหมอนรองคอลองใส่คอหน่อย
ทุกคนอิ่มกันแล้วเหรอเนี่ย
อิ่มแล้ว
ยังไม่กินเลย
ใส่หัวใส่หัว เอาใส่หัว
ลาก่อน มาทั้งนามสกุลเลย
พี่เชนเขียนเจ้า
ดีไม่น่าเป็น
ให้ดู
ได้ตอนไหนไม่รู้
อันนี้ทานข้าวกันเสร็จแล้ว
ยังค่ะ
กลับไปทานข้าวกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลากินแล้ว
Finish eating?
No not yet.
You have to finish your eating first because uh, after this we, we, we have no time for for eating now.
อ๋อ
อ๋อ
พอสิ่งมาก็เสร็จเลย
เออ
มีการบอกการกินไม่ใช่เรื่องสำคัญ
นี่ ย่อลงมา คนไทยกลับโต๊ะทำไมอ่ะพี่บอทำไมต้องคนไทยกลับโต๊ะคะ คนญี่ปุ่นล่ะคะ
คนต่างด้าวอ่ะ
คนต่างด้าวล่ะคะ กลับโต๊ะจัง
ไปไม่ได้
เออโอ๊ยทุกคนคะดูรองเท้าสิงห์นะคะ
ทำไมครับ
ไม่ได้เข้ากับชุดเลยนะคะ